ครับสไลด์ ตรงนี้คือหลักเขตที่สี่สิบสองตรงนี้คือหลักเขตที่สี่สิบสาม บ้านหนองหญ้าแก้วฝั่งไทยเรียกบ้านหนองหญ้าแก้วนะครับฝั่งกัมพูชาเรียกหมู่บ้านเปรยจันทร์นะครับ หลักเขตสี่สิบสองเนี่ยจากการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อปี สี่เก้าห้าศูนย์เนี่ยเป็นหลักเขตที่ ไม่ตกลง นะครับตกลงด้วยกันไม่ได้นะครับส่วนหลักเขตสี่สิบสามเนี่ยตกลงร่วมกันได้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์เกิดขึ้นเส้นสีแดง นะครับคือเส้นที่กัมพูชาอ้างแนวเขตแดนเส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นที่เราอ้างเป็นแนวเขตแดน แล้วก็สีม่วงอยู่ตรงกลางเนี่ยคือบริเวณพื้นที่อ้างสิทธิ์ซึ่งมีประมาณ ศูนย์จุดสี่ ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ไร่นะครับ ต่อไปครับ ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็จะมีราษฎรกัมพูชาเนี่ยบุกรุกเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์เดี๋ยวผมมองอย่างนี้นะครับสีแดง กัมพูชาอ้างสิทธิ์สีน้ำเงินไทยอ้างสิทธิ์นะครับ พื้นที่ดังกล่าวตรงนี้คือพื้นที่อ้างสิทธิ์ นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ส่วนพื้นที่หมายเลขสองนะครับเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาลุกล้ำมาความหมายคือ เลยจากแนวเส้นแดงเข้าไปหาฝั่งไทยตรงนี้คือพื้นที่ลุกล้ำนะครับตีเป็นกรอบสามเหลี่ยมหมายเลขสองให้เห็นนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมากัมพูชาลุกล้ำมาประมาณสักสามสิบห้าครัวเรือนนะครับแล้วก็มาตั้งเป็นจุดตรวจของทหารของพันปชดห้าศูนย์สามบริเวณนี้นะครับซึ่งจากการปฏิบัติภารกิจตามแผนจักรพงศ์ภูนาถ หกแปดหนึ่งที่ผ่านมานะครับเมื่อยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ยเราได้ทำการ เข้าผลักดันแล้วก็ทำลายตรงจุดตรวจของฐานกัมพูชานะครับให้เขาเข้าประเทศไปนะครับแล้วเราได้วางลวดหนามป้องกันตนเองนะครับตามภาพ นะครับ ยึดคืนพื้นที่ได้บางส่วนนะครับก็จะมีในส่วนของจุดตรวจที่เราผลักดันแล้วก็ทำลายแล้วก็บ้านเรือนของกัมพูชาประมาณสามหลังรวมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณร้อย ร้อยกว่าไร่นะครับ ซึ่ง เราไม่ยอมให้เด็กกัมพูชาไปเรียนทั้งที่ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นฝั่งประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่ช่องทางในการผ่านเข้าออก นะครับรวมถึงมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายรวมถึงในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์ชาว อเมริกาที่มานะครับตามภาพข่าวที่เราเคยเห็นคือบริเวณนี้ผู้การกระทรวงต่างประเทศนะครับเป็นผู้แทนประเทศไทยแล้วก็นายวาคิมฮงนะครับ ผู้แทนกัมพูชานะครับได้ลงนามกันเมื่อ สิบสี่ มิถุนายนปี สี่สามนะครับที่กรุงพนมเปญครับต่อไปครับ ส่วนของไทยก็ต้องขยับไปฝั่งกัมพูชาอีกนิดนึงก็เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับทั้งแนวเส้นสีแดงเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมีบันทึกเป็นหลักฐานที่ลงนามเมื่อปี ห้าสิบ โดย พันเอกชาคอนบุญภักดีซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านเป็น เจ้ากรมแผนที่ทหารนะครับเป็นพลโทชาครบุญภักดีนะครับแล้วก็นายลายเซงลีนะครับอันนี้เมื่อปีห้าสิบทุกอย่างมีหลักฐานหมดนะครับในเรื่องของหลักหมุด
ทุกอย่างมีหลักฐานหมด
ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนไม่กังวลว่า
ในเรื่องของหลักหมุด
มีข่าวว่าจะมีกัมพูชาไปย้ายหมุดย้ายอะไรต่างๆเนี่ยหรือไปทำลายหมุดทำลายหลักเขตแดนเนี่ยยืนยันว่าไม่มีผลครับเพราะว่า
ยืนยันว่าการทำลายหลักหมุดเขตแดนหรือย้ายอย่างไรกัมพูชา
ต่อให้ทำลายยังไงย้ายยังไงหลักฐานมันก็ปรากฏ
เริ่มมีการประท้วงตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
เมื่อปีห้าเก้านะครับเราก็ตรวจพบที่ลุกล้ำเนี่ยจำนวนยี่สิบเจ็ดครัวเรือนนะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ประมาณสี่ครัวเรือน
ปีห้าเก้าตรวจ พบ
ที่ลุกล้ำนี่คือพื้นที่กรอบสีฟ้านะครับอันนี้คือลุกล้ำจากแนวเส้นสีเหลือง อ้างสิทธิ์ลงมาเนี่ยอันนี้คือยืนยันว่าเป็นอธิปไตยของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสีเหลืองนี่ก็อยู่มีประมาณสักสี่หลังคาเรือนเมื่อปีห้าเก้านะครับต่อไปครับสิทธิ์สองหลังคาเรือนนะครับแล้วก็เพิ่มมาบริเวณนี้อีกสามหลังคาเรือนนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นสถิติการประท้วงที่ผ่านมานะครับต่อไปครับ ต่อไปครับ